หลวงปู่ทวดองค์ละ150,000 บาทที่อยู่บนคอผมคุณอยากรู้เบื้องหลังการจัดสร้างไหมครับ
คลิปแบบนี้คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน
และนี่ก็คือก้อนหยกก่อนที่จะแกะมาเป็นหลวงปู่ทวด ซึ่งหยกสีนี้เขาเรียกว่าหยกสีเขียวจักรพรรดิที่หลายๆคนตามหากัน และสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดครับ คือสีเขียวที่คุณเห็นอยู่ตอนเนี้ยจะลึกไปทั้งก้อนหรือเปล่า ผมก็ไม่รอช้าครับ รีบให้ช่างขึ้นรูปเลย เดชะบุญช่วยสีเขียวทั้งก้อนอย่างที่หวังเลยครับ และขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นการแกะสลักที่ผมจะรวบรัดเวลาขั้นตอนให้จบในคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการเปิดมุมมองให้ทุกท่านได้รู้จักหยกแกะสลักมากขึ้น องค์ที่คุณได้เห็นอยู่ตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์แค่1 ใน 100เท่านั้น
ที่จะเจอสีเขียวแบบนี้และไม่มีรอยร้าวเลย
เป็นความภาคภูมิใจของผมและทีมงานมากที่ได้จัดสร้างหลวงปู่ทวดหยกองค์นี้ หากคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ สาธุ